ครับ
คือถ้าไฟเหลืองกระพริบนี่สุรีเอาออกมาเช็คนะ
ครับครับได้
แล้วก็เติมให้เต็มให้มันป่องอะ
อ๋อ
แล้วก็วิธีที่จะทำให้มันหมดขวดนะสุรี เราก็เติมไอ้นี้แหละ แล้วก็ชักว่าว
ชักว่าวเหรอ
ชักว่าวอะไรให้มันละลายไง เออ สุรีนึกออกใช่ไหม
ได้ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่เติมนี่มันติดขวดอยู่เยอะไง
อ่าใช่
เราก็ชักว่าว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 ว่าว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 เออแล้วก็สัก4 ครั้ง
สีครั้งชักว่าวสีครั้ง
เออฮะ อย่าลืมส่งให้ลูกพี่ที่สุวรรณภูมิด้วยนะ
ได้ได้ได้ลูกพี่ปฏิคมนะ
คิดถึงมากนะ
อ๋อได้ได้ได้
เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าโดนกดดันเยอะ
โอ้ใช่แกมีได้ชื่อต้องตรวจสอบ
โอ้ ผมเป็นห่วงลูกพี่อยู่นี่ อ่ะโอเคเต็ม นี้เก็บ นี้ใส่ ทิชชู่มีไหมสุรี
ทิชชู่ทิชชู่
นี่เอามาเช็ดหน่อย
ดูเอาทิชชู่หน่อยเดี๋ยวทิชชู่ทิชชู่
ตรงนี้ไม่เป็นไรมันเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือ
มีไหมเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่
พอเช็ดว่าวน้ำแตกแล้วก็ต้องเอาทิชชู่มาเช็ดแหละนะเพื่อความสะอาด เนี่ยมันแตกพลาดลงบนโต๊ะแล้วนี่ นี่ก็เช็ดให้สะอาดโดยเฉพาะบริเวณหัวนะสุรี
อืม
บริเวณหัวเนี่ย เช็ดให้สะอาดให้เกลี้ยงเพื่อความสะอาดนะ
อืม
คือขวดนี้ไม่รู้ว่ามาโซยาวีหรือยังไง
อ่า
โอ้ ได้เอามาใส่
โอเค อืม
เอ๊หรือว่าแบตหมดลาสุรี
แบตหมดไหมอ่ะไม่น่า
นี่มันยังกระพริบแบบนะ โอ้ไม่น่าเลย
เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนน่ะนะ
อืม แบบนี้บอกแล้วมันห่วย
เปลืองแต่ว่าอ่ะ
เออ นี่หาย
ไม่ไม่ไม่อะ ไอ้ตัวไหนตัวไหนจะขึ้นข้าง
นี่หายแล้ว
บนใช่ไหม ขึ้นข้างบนใช่ไหมจะเหลืองเหลืองใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ออกครับออก
เอาละ